สำหรับวันนี้พี่หมูก็อยากจะพามากินขนมหวานร้านแม่เฮียงนะครับร้านแม่เฮียงเนี่ยขายขนมหวานมาก็ห้าสิบกว่าเปีครับมีสักผยามีหน้าปลาข้าวเหนียวมูนถั่วดำเนี่ยขายตั้งแต่เช้ามีฟักทองแกนบวชครับมีกล้วยบวชชีมีเต้าส่วนมีข้าวเหนียวเปียกข้าวเหนียวดำแล้วก็บวัวลอยเผืออันนี้ก็เป็นที่ ร้านไม่เหี้ยมีขายมีข้าวเหนียวหน้ากุ้งข้าวเหนียวหน้าสักขายาเนะีฟักทองแกงบวชนีน่อร่อยมากนะขายอยู่ที่ซอยวัดอินทารามนะถนนเพื่อไทย10นะที่ตลาดผลูขายตั้งแต่เวลาประมาณสัก6โมงเช้าถึงประมาณ10โมงเช้านะขายทุกวันแล้วก็ราคาไม่แพง15บาท20บาท25บาทนะใครอยากกินข้าวเหนียวมูนอรอ